กว่าจะเสร็จ
คุณแม็กครับครับอิ่มแล้วฮะ
อิ่มแล้วครับนี่ก็กินไส้เดือนไป2-3 ตัวอร่อยมากเลย
บ้าเลยไงฮะ
สักตัวไหมครับนี่ครับ
ตลกหรือไงล่ะฮะคุณแม็กครับถามก่อนนะฮะเรื่องความเป็นอยู่ฮะตอนนี้มีบ้านอยู่ยังฮะ
อยู่ในรูนะครับ
เอาไม่ผมถามว่าคุณมีบ้านคุณอยู่ไหน
อ๋อบ้านผมอยู่แถวแบริ่งนะครับเป็นบ้านตัวเองนะครับ
เป็นบ้านตัวเองด้วยเหรอ
ใช่ครับ
บ้านคุณนี่คือใช้แบบพวกป้ายหาเสียงมาแปะตามข้างฝากัน
อ้าวคุณรู้ได้ไงครับคุณบ้านคุณเป็นอย่างนั้น
ล้อเล่นนะคุณลองเล่าบรรยากาศของบ้านคุณให้ฟังคุณมีโอกาสได้ทำสวนไหมแถวแบริ่ง
ก็ต้องบอกนิดนึงว่าผมอยู่แถวแบริ่งนะครับแต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งที่ว่าคุณปู่คุณย่าผมอะทำสวนมะพร้าวทำสวนแล้วก็ทำสวน
คุณปีนเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมมากินบ้า แล้วก็
มีสวนมะพร้าว
ใช่มีสวนเป็นบ้านเป็นสวนแล้วเป็นบ่อปลาครับค่อนข้างแบบว่าอยู่ในบรรยากาศของความเป็นชนบทค่อนข้างสูงนะครับก็เลยโชคดีและใกล้ชิดกับธรรมชาติตอนเช้าๆเนี่ยผมจะได้เห็นตรงกันตัวทองวิ่งผ่านเป็นประจำนี่คือเรื่องจริง
แล้วคุณแย่งอาหารกันไหม
แย่งกันครับก็แย่งไก่ครับส่วนใหญ่ครับ
เอ้ยนะฮะตอนเช้านี่มีสวนมะพร้าวก็ล้างหน้านะฮะหน้าจะสดใสเลยทีเดียว
ใช่ครับก็น้ำบนเว้ยล้างหน้าแกแต่
เอาละครับวันนี้เนี่ยฮะมาอยู่ในสวนสวยๆแบบนี้นะครับคุณแม็กครับคุณนี่นะครับต้องเดินชมครับคุณจะซาบซึ้งกับ feeling ของมัน
ที่โครงการที่นี่เขาไม่ได้มีแค่นี้เหรอครับ
โอ้คุณครับนี่แค่ขนาดย่อม
ๆเรียกว่าเป็นละออง
ไปดูของจริงกันดีกว่า
พาผมไปดูสักนิด
ไปเลยครับ
ครับ
โอ้คุณ แม็กตัวดำเอาละครับคุณแม็กครับในโอกาสที่คุณเนี่ยนะครับ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วครับเมื่อกี้
ไม่มีอันนี้
<laughs>
อ๋ออันนี้มันก็อยู่ดี feeling มันเกิดขึ้นได้นะฮะ HUM@HOME นะฮะอยู่ในสวนก็ถือว่าเป็นบ้านเหมือนกันนะครับ
คุณก็ทำอย่างนี้อยู่ที่บ้านครับ
เอ้าคุณไม่เคยเหรอ feeling นะฮะซึ่งนะครับถ้าเกิดสมมติมีเสียงเพลงในบ้านคิดดูสิบ้านสวยขนาดนี้ที่นี่นะครับการตกแต่งเนี่ยเป็น modern นะฮะ modern เนี่ยนะครับเป็นยุคแบบว่า post war ใช้เป็นทรงเลขาคณิตนะครับ
เหลี่ยม
เหลี่ยมซึ่งหน้าคุณดู modern มากนะฮะ
ยังไงครับ
มันดูเหลี่ยมมากเลยนะฮะอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมานะฮะ
หมูครับ
ล้อเล่นนะครับ
ครับอะไรครับ
นอกจากความ modern แล้วนะครับนี่ครับที่นี่เนี่ยก็ยังมีความหรูหรานะฮะ
หรูหราครับ
ในการใช้เฟอร์นิเจอร์ด้านในเนี่ยโอ้โหที่เด็ดเลยนะฮะแต่ว่าสวนเนี่ยก็ต้องรับกันนะครับเขาเรียกว่า inside out inside out การเอาบรรยากาศสวนนะครับเข้าไปในบ้านคุณไม่ได้เอาหญ้าปลูกในบ้านแต่คุณดึงสวนเข้าไปในบ้านได้
อายตนะภายในมาสู่ภายนอกอายตนะภายนอกสู่ภายในธรรมชาติล้วน
มันต้องเป็นไตรลักษณ์นะฮะโอ้ยเหนื่อยเลยฮะถึงตรงนี้แล้วคุณแม็กคิดเพลงได้หรือ ยัง
ผมมีอยู่ในใจแล้วครับผมคิดว่านะครับท่ามกลางบรรยากาศอย่างนี้นะครับความทันสมัยอยู่ใกล้กับธรรมชาติขนาดนี้นะครับเราน่าจะมีเพลงอะไรที่มันเหมาะสม
ครับ Oh my god I can't believe it เพลงรักๆนะฮะ
นี่เป็นเพล งรักๆและเป็น เพลงรักๆเมียพี่ไม่ชวงคน
ตลกหรือไงล่ะครับโห
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาเพลงนี้ครับผมนึกถึงศิลปินในดวงใจผมคนหนึ่งชื่อว่าโรบินซิกนะครับ
ครับ ครับ
I got the sweetest love. There ain't nothing sweeter. I got the sweetest love. Ain't nothing beat it.
เอาละครับเราคุยกันอย่างคนศิวิไลชนนะฮะเหมือนกับการแต่งบ้านนะฮะเขาต้องเลือกแบบว่าแนวทางก่อนนะฮะอย่างเช่นแนว
ครับ
fingerstyle คุณเล่นได้ไหม
fingerstyle ก็แบบว่า
ครับ
แบบเป็นเมโลดี้เพราะๆนะฮะ
นะฮะ ดึงจากกีตาร์คลาสสิกมาเล็กน้อยแล้วครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเหมาะกับแถวนี้น่าจะแบบว่าสัสๆหน่อยแนว
ใช่
strum มา เอ้า ให้เล่นเพลงเดียวแต่เนี่ยคือเราเกริ่นขึ้นมาก่อนไงกว่าจะมาเป็นบ้านทั้งหลังเนี่ยนะครับเราก็ต้องเลือกแนวเลือกอะไรมาก่อนนี่ครับเพลงที่มาเหมาะกับสวนสวยๆแบบนี้นะฮะสวนแนว
เพลงเดียว
modern เพลงแหละฮะ ก็ต้องเข้ากันด้วย
ฉะนั้นนะครับผมเลยเอาเพลงนี้มาฝากทุกคนทุกท่านชื่อเพลงว่า
ครับ
The Sweetest Love
นี่ครับ
ความรักอันหวานซึ้ง
โอ้
Ooh, yeah, yeah, yeah. Why do people smile when no one's smiling? It causes the thinking of someone they're loving. Keep on believing we are meant to be, and nothing stopping you that me from going heaven. Sweetest love, and I got the sweetest love. Maybe nothing sweeter, and I got the sweetest love. That nothing beat it, maybe nothing sweeter. Now be clever, but it's just one letter. It gets better. They we say it together. Ooh, baby, it feels so right. A new beginning starts tonight. The reasons for when it's on. It's because of you and me, yeah. Sweetest love. Finally, I can't believe it's you and me, oh my sweetest love. And I got the sweetest love. There ain't nothing sweeter. And I got the sweetest love. There's nothing beat it. There ain't nothing Sweeter, come on now. I got a sweetest love. There ain't nothing sweeter. And I got a sweetest love. There nothing beat it. There ain't nothing sweeter. Not I can't feel it in my God. Now I need you, find out in my life. Now I need you, find it in my life. But I keep on feeling my sweet, my sweet. I got the sweetest love, there ain't nothing sweeter. And I got the sweetest love, there nothing beat it. There ain't nothing sweeter, sweetest love. I can't believe that you and me, we gotta be, you're my sweetest love, love.
อุ้ย
โอ้ยตกใจหมดเลย
แม่ถ้าเกิดคุณร้องอีกสูงอีกคีย์หนึ่งนี่ผมฉี่ได้อีก2 ลิตรเลยนะฮะ Hum at Home by Max โกสินนะฮะเพลงเวอร์ชันนี้นะครับ
ใช่ครับ
จะเป็นเพลงที่มียอดวิวสูงสุดหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
ครับ
มันอยู่ที่นี่เลยครับ คุณผู้ชมเท่านั้นนะฮะ ทีมไหนมียอดวิวสูงสุดทีมนั้นได้รับเงินรางวัลไป คุณมีอะไรอยากจะแบบขอคะแนนไหม
ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็เป็นนักร้องหน้ามนต์คนหน้าดำคนหนึ่งนะครับที่มาร้องเพลงอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่แสนสวยที่ไหนนะครับ
ครับ ที่นี่เลยครับที่โซลเอกมัยลาดพร้าวจาก AP นะฮะ